ถ้าเราสามารถที่จะสำรวมระวังได้ จะเป็นพระก็ดี จะเป็นโยมก็ดี ถ้าท่านไม่สำรวม ไม่ระวัง ไม่มีศีล ไม่อยู่ในกฎในระเบียบ ท่านก็จะกลายเป็นคนไม่เรียบร้อย ท่านก็จะกลายเป็นคนไม่งาม ความไม่งามเนี่ยมันจะมีผล ทำให้เกิดความแบบน่ารังเกียจ ไม่น่าดู ยิ่งถ้าเราไปล่วงเกินอะไรที่เป็นบาปเป็นกรรมเป็นสิ่งที่ไม่ดี สิ่งเหล่านั้นมันอาจจะมองไม่เห็น ไม่งาม ทางจิตใจเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบโกหกใครไม่ได้ พวกเราบางคนอาจจะข้างนอกดูดี ใส่เสื้อผ้าแต่งหน้าแต่งตาสวยงาม อาตมาจึงมีสโลแกนที่สั้นว่า แต่งตัวงามแต่น้ำไม่อาบ ขออภัยนะ คือแต่งตัวงามงาม แต่ว่าน้ำไม่อาบ ข้างในมันเหม็น ข้างในมันเน่า คือบางคนข้างนอกนี่ทำดี เหมือนคนยอมรับ เหมือนคนเคารพ แต่ข้างในมองเข้าไปในจิตใจเราเนี่ย มีแต่อะไรที่แบบไม่ดี เบียดเบียนเอาเปรียบเห็นแก่ตัว หรือว่าอะไรที่แบบผิดศีลผิดธรรม ฉะนั้นเราจะต้องงามข้างนอกก็งาม ด้วยกิริยาอาการ ด้วยคุณงามความดี งามข้างในก็งาม ในการที่เราจะต้องเว้นบาป ในการที่เราจะต้องละชั่ว เพราะว่าสิ่งเหล่านี้คนอื่นจะรู้ไม่รู้ เราก็จะรู้ด้วยตัวของเราเอง วันสุดท้าย คนอื่นเขาอาจจะไม่รู้ว่าเราทำชั่ว คนอื่นเขาอาจจะไม่รู้ว่าเราทำไม่ดี แต่เราเนี่ย เวลาเราจะตายเนี่ย สิ่งที่เราได้ทำมา มันอยู่ในจิตใจเรา วันนั้นใครก็ช่วยเราไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้ทำสิ่งที่ดีงาม ไม่ได้ทำสิ่งที่มีคุณค่า ฉะนั้นอยากให้ชีวิตงาม ต้องมีศีลนะ ต้องเว้นบาป ต้องละชั่ว ต้องสำรวมระวัง สุดท้ายเนี่ย ชีวิตเราจะทำอย่างไรให้มันง่าย ให้มันไม่เหนื่อย ไม่ให้มันทรมาน ไม่ให้เหมือนถูกบีบคั้น ชีวิตเราจึงต้องมีธรรมะ ชีวิตเราจึงต้องมีปัญญา ชีวิตเราจึงต้องรู้จักปล่อยวาง ถ้าเราไม่รู้จักปล่อยวางเนี่ย เป็นคนที่น่าสงสารมากเลย อาตมายังพูดบ่อยๆว่า คนมีธรรมะนี่เป็นคนที่โชคดีมาก ท่านลองพูดว่า คือถ้าใครมีธรรมะนี่โชคดีมากเลย เพราะอะไร คือเรื่องไม่น่าทุกข์ เขาก็จะแบบไม่สนใจเลย แต่คนบางคนไม่มีธรรมะนี่ ไม่น่าทุกข์ก็ทุกข์ เรื่องไม่เป็นเรื่องก็เป็นเรื่อง เรื่องคนอื่นเขาบอกว่า โอ๊ย แค่นี้เอง แต่เราไม่มีธรรมะหรอก ไม่ได้ ไม่ยอม บางคนแบบเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องไม่